เชียงใหม่ก็มีแม่ฮ่องสอนก็มีพะเยาแล้วก็ที่แม่ฮ่องสอนนี่ส่วนมากเยอะโอเยอะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาอยู่ที่งานโอทอปศิลปาชีพ ประเทศไทย ประจำปี 2563 ครับ ภายในงานนะครับมีโซนของ สินค้าทั่วๆไปมีผ้าเครื่องประดับ แล้วก็ ไฮไลท์ของงานคือจะมีหมู่บ้านท่องเที่ยวโอทอปนวัตวิถีครับ ชมกันเลยครับ ที่ จังหวัดไหนครับเนี่ย
จังหวัดพะเยาค่ะ
พะเยาเหรอ
ค่ะ
พะเยามีปะโอด้วยเหรอพี่
มี
เหรอ
เชียงใหม่ก็มีแม่ฮ่องสอนก็มี
อุบลก็มีนะ
อุบลก็มีเหรอคะแต่มันส่วนมากมัน
มี ที่บ้าน
อ๋อที่พะเยา แล้วก็ที่แม่ฮ่องสอนนี่ส่วนมากเยอะโอเยอะ
ก็แต่งชุดของพี่นี่แหละ
เหรอคะ มีด้วยเหรอ
มีกระตะกร้าด้วย
เหรอโอ้สุดยอด
ก็มีอย่างเงี้ยปิ่นปักผมเป็นของผู้ วัดอะไร
วัดวัดหนองคำ
ใช่ใช่
วัดหนองคำ
ลงรุ่นปู่รุ่นย่าแล้วครับ
อ๋อเหรอคะ
เหลือไม่กี่คนแล้ว แต่ก็มีลูกมีหลานมีเหลนแล้วครับ แต่ก็ยังแต่งมีมองเซิงอยู่ มีมองเซิงมีโปงใหญ่อยู่ครับ
วันหยุดอ๋อวันหยุดก็เลยมาเที่ยวกัน ใช่
ขอบคุณครับ